สบายดีทุกคนมือนีนี่สิพาเป็นเลาะเบิ่งอันห้างสรรพสินค้าเนาะช่วงนี้นี่ก็ยังเป็นอันช่วงอันล็อกดาวน์อยู่ขนาดกบุงหัวมีคนเป็น,ลนหลอนหรือบ่อขนาดป่าอันเป็นอันได้นานเฮาก,กันเป็นเลาะเบิ่งนากันเลยเนาะ เดี๋ยวนี้นี่เห่าฮั่นก็มาอันฮอตอันห้างแล้วเนาะห้างตัวนี้นี่แมนอันซื้ออันทริปล่ะเป็นห้างอันสรรพสินค้าท่วาตั้งอยู่ในนครหลวงเฮลซิงกิแล้วก็มีอันสถานนีรถไฟพร้อมเนาะท่วาอันเพลินฮั่นได้เปิดอันบริการันได้อันซ่องปีปลายแล้วฮะนะห้างสรรพสินค้าตัวนี้นี่ถือว่าเป็นอันห้างสรรพสินค้าท่วาอัน ญงอันเป็นอันดับที่สีอยู่ในอันประเทศฟินแลนด์แต่ว่าเป็นห้างสรรพสินค้าที่ว่ามีอันยูนิตหรือว่าเหมีอันห้วหนวยที่เพิ่นให้เสานะไงที่สุดในแทบเอรบเนื้อเลยหรือว่าอันนอร์ดิก